สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว YouTube และ เอฟ ซี ทุกคนเลย <laughs> วันนี้มาเจอพี่พี่ตะปูหรือว่าน้องปูเป้หรือว่าเพื่อนปูเป้หรือว่าที่คุณว่าอ่าตะปูแล้วแต่ทุกคนจะเรียกนะครับเป็นช่องช่องตะปู Channel รู้ใช่ไหมนี่คืออะไร มาตัดผมกันผมมาตัดผมกันมาไถหัวกันนะครับผม มาไต้มาตัดผมกันมาไถหัวกันครับผมยุคประหยัดยุคโควิดกับพี่น้องจ้ามาเลยมาเลย ตัดเลยตัดเลยนะตัดเลยครับ ไต่เลยนะไต่ไต่ไต่ ใครจอบเบอร์ไหนก็ไต่เบอร์นั้นนะครับนะ <laughs> ไต่กลางหลังก็ได้นะ ผมยาวมากเลย <laughs> เห็นไหมครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ยุคประหยัดกับผมตัดเองได้เองกลางหลังก็ตัดเองตัดเองหมด <laughs> ผมป้มหลวงป้มหลวงกลางหลัง นะครับ เห็นไหมแหละตอนนี้ตึงนั่นแหละเห็นไหมตอนนี้เออ ดูดีไหมครับ โอเคไหม แต่มันมันผมยาว <laughs> เมื่อเราถึงผมยาวนะ แต่ก็ ต้อง นี่ก่อน ถึงครับเดี๋ยวเตะกลางล่างกลางล่างครับ เตะนะแต่จับเอาเองนะ ใครอยากตัดผมมาเลยครับตัดให้มาเลยไปเองเลยครับผมมา จ้าจ้า จ้าจ้า จ้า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  ยุคประหยัดครับยุคประหยัดตอนนี้ประหยัดได้ประหยัดประหยัดตัดเองเลยทำได้ได้ทำเองเลยครับผม <laughs> โอเคครับเห็นไหม ต่อไปเราก็เอานี่ออกนะคือใต้ไหล่ปุ้มกับไหล่ปุ้มไหล่ปุ้มนี่คือใต้ไหล่ปุ้มนะ ใต้ไหล่ปุ้มต่อนะครับนะใต้ไหล่ปุ้มอีกนิดนึง อ่าเสร็จแล้ว โอเคไหมครับเสร็จแล้วครับผมตึงแต่เดี๋ยวก่อย ก่อยเล่มก่อยเล่มตุ๊กตานวดเอา โอเคครับผม เสร็จแล้วนะครับการไต่ตัดต้มตัดการไต่วัวการไต่วัวตัวเองเสร็จแล้ว ขอบคุณทุกคนนะทุกคนที่เข้ามารับชมนะนี่นะประหยัดนะครับผมนะจุกช่วงโควิดนะครับนะ ช่วงโควิดช่วงยุคโควิดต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 ิด <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะที่เข้ามารับชมนะครับนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะเป็นเพื่อแม่เมื่อเพื่อแม่ขาดการ คลิปต่อๆไปนะครับในช่องตาปู Channel ขอบคุณมากเลยครับขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับนะสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับจริงๆ